ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับน้องๆวันนี้นะพี่มีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำให้น้องๆนะครับก็คือเพจ PowerPay Powerful Payment นะครับบอกเลยว่าคุ้มและปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีทั้งเกม Free Fire Bleach เทพมรณะและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ PowerPay Powerful Payment นะครับหรือว่าคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย วันนี้เนี่ยพี่มีโค้ดมาแจกอีกแล้วนะครับโอ้โหคือเกมนี้เนี่ยเขามีโค้ดแจกบ่อยมากนะครับคือแบบพี่กำลังนั่งกินข้าวเลยครับอยู่ดีพี่ก็เจอโค้ดเด้งมาอีกแล้วนะครับมาเดี๋ยววันนี้พี่จะมาแจกโค้ดให้น้องๆฟรีๆอีกแล้วนะครับผมหนึ่งโค้ดนะครับวันนี้มีแค่โค้ดเดียวนะครับพี่ก็เลยแบบว่ามารีบอัพให้น้องๆเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมเข้าไปที่ตั้งค่าเนี่ยนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนรางวัลนะครับแล้วก็พิมพ์ตามพี่เลยนะครับใครพิมพ์ไม่ทันสามารถกดหยุดกด stop ไว้ได้เลยนะครับผมโค้ดนี้นะครับผม BLEACHFriday นะครับผม Bleach แล้วก็ Friday นะครับ B L E A C H F R I D A Y ครับผมแล้วกดยืนยันนะครับน้องๆ นี่ก็ได้รับรางวัลมาแล้วนะครับผมหีบสารพัดสองอันนะครับแล้วก็โทเค็นอีกหนึ่งอันนะครับสามารถเอาไปสุ่มเซนไกมงได้นะครับเอาไว้สุ่มปู่ก็ได้นะครับผมเป็นไงเกมนี้คือแจกเยอะมากๆนะครับน้องๆเออมีโค้ดสุดสัปดาห์มีโค้ดหนึ่งเดือนโอ้โหมีหลายโค้ดเหลือเกินนะครับอย่าลืมเอาไปใส่กันนะครับโค้ดนี้นะครับน้องๆอย่าลืมนะครับ นี่เลยนะครับถ้าใครพิมพ์ไม่ทันนะครับสามารถกด stop ได้นะครับผมกด stop แล้วก็ไปใส่นะครับหรือว่าถ้าใครมองไม่ชัดเดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังนะครับ B L E A C H F R I D A Y BLEACHFriday ครับผมนี่นะครับผม BLEACHFriday อย่าลืมนะครับเอาไปสุ่มเอาไปใส่กันได้นะครับผมเอาไปใส่นะครับแล้วก็เราก็จะได้รางวัลมานั่นเองนะครับก็คือโทเค็นเซียนไกมงหนึ่งนะครับแล้วก็หีบสารพัดมาสองนะครับเดี๋ยวพี่จะลองเปิดดูว่าพี่จะได้อะไรนะครับผม มา อือหือหีบสารพัดแต่พี่ไม่ได้เศษสารพัดมาเลยนะครับผมได้แต่แบบว่าของขวัญเพื่อไปเพิ่ม speed ให้ตัวละครให้กับ ไอ ดี ของเรานะฮะแต่ว่าถ้าเกิดได้เนี่ยครับเศษสารพัดมาเนี่ยมันจะแบบว่าคุ้มสุดๆนะฮะแต่ว่าได้อันนี้มาก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละของฟรียังไงก็คุ้มครับ อ่ะแบบวันนี้ก็มาสั้นๆนะครับแบบก็จบแล้วครับพี่ไม่มีอะไรเลยครับแค่เอาโค้ดมาให้นะครับเพื่อที่น้องๆจะได้โทเค็นไปรอสุ่มปู่นะครับผมสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าปู่มาวันไหนกันแน่นะครับคือแต่ละเซิร์ฟมันมาไม่เท่ากันครับผมน้องๆอย่างเซิร์ฟเปิดวันแรกมันก็จะมาแบบว่าสามสิบสามวันหลังจากนั้นนะครับแต่ว่าเซิร์ฟเปิดหลังๆเนี่ยก็จะไม่รู้แน่ชัดใช่ไหมมาวันไหนน้องๆเออบางคนยังไม่รู้ไงหลายๆคนรู้แล้วไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับคือกดเข้ามาตรงกิจกรรมงินตรงนี้นะครับผมรวบรวมตัวละครนะแล้วก็ดูวันเวลาตรงนี้นะครับผมเมื่อวันตรงนี้นะครับนับถอยหลังถึงสิบเจ็ดวันเมื่อไหร่นะครับเมื่อนั้นปู่จะมาให้เราสุ่มนะครับเออนี่คือ trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยก็พี่จะบอกว่าคือสิบเจ็ดวันนะครับปู่จะมานะครับส่วนเซิร์ฟพี่ก็อีกประมาณห้าวันนะครับก็คือน่าจะวันพุธที่จะถึงนี่นะครับก็จะมาแล้วเซิร์ฟพี่นะเซิร์ฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะ ก็วันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็แค่มาบอกโค้ดให้น้องฟรีหนึ่งหนึ่งคลิปนะครับถ้าถ้าน้องคนไหนชอบหรือว่าถูกใจเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปหรือถ้ามีโค้ดใหม่ๆเนี่ยพี่จะมารีบอัปเดตให้น้องๆรู้เลยนะครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย see you again รักษาสุขภาพทุกคนด้วยล่ะ
เวลาเธอยิ้มทำให้หัวใจฉัน ปิ๊งเหมือนโดนเธอยิงเข้า